สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับรายการบ้านสมเด็จอีกแล้วนะครับ โอ้โห วันนี้ยิ่งใหญ่พ่อพี่น้องครับดูนะครับดู ของโบราณของโบราณนะครับ ไม่ใช่ของเก่าของโบราณนะครับ อ่ะเล่นกันที่ภาพก่อนนะพ่อพี่น้องครับนี่ครับ เป็นสมเด็จโตพ่อพี่น้องครับนะ เก่านะ อ่านว่าอะไรวะเนี่ยตอกตาคุดนะครับตอกตาคุด นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมอ่านก่อน นะครับเขาอ่านว่า เกตชัยโยป่ะ <laughs> นะครับน่าจะเกตชัยโยนะครับเกตชัยโยนะครับ แล้วก็มีรูประฆังครับ24นะครับ2411หรือ2410อะไรประมาณเนี้ยนะ ครับเก่ากึกนะครับดูดิครับไม้เก่าๆเบาๆนะพี่น้องไม้เบามากนะครับน่าจะเป็นไม้สักนะครับน่าจะเป็นไม้สักนะครับนี่ครับ เก่ามากนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงนะ เนื้อผงครับพี่น้องครับโหแต่เก่าอ่ะเก่ามากอ่ะเดี๋ยวส่องให้ชัดๆให้มันคักๆหน่อยนะครับนะใครจะเอาขึ้นคอก็ไม่ห่วงนะ นี่ครับเนื้อผงพี่น้องครับวัดเกตชัยโยนะครับ เขาบอกว่ามีสมเด็จไว้ ไม่มีการตกต่ำพี่น้องครับไม่จนนะครับ รวยกว่าคนไม่จนกว่าเพื่อนแน่นอนนะครับสมเด็จเนี่ยนะครับ ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับขึ้นชื่อว่าสมเด็จนะครับเกตชัยโย ดูนะครับดูเนื้อก็เก่าเลยพี่น้องครับนะครับของโบราณของคนแก่ นะครับประหลาะได้มา หลายชิ้นหลายอันพี่น้องครับนะ ครับนี่ครับผม เนื้อผงของพี่น้องนะ ครับ โอ้โหเก่ามากอะไม้เนี่ยไม้สักแท้ๆเลยเนี่ยนะครับผมก็ว่าไม้สักนะเบามากนะครับไม้สัก นะครับ ตั้งได้นะมีขาตั้งเนี่ยนะครับตั้งจึ๊บนะครับนะ ตั้งได้เลยนะครับ เนี่ยเก่าของเก่ามากของโบราณเลยพี่น้องครับเป็นเนื้อผงนะครับเก่าเก็บ นะครับเก่าเก็บมากนะครับ อันนี้ผมปล่อย800พี่น้องครับ800นะครับถ้ายกคู่ก็เอาไป 1,500นะครับเนี่ยครับ800พี่น้องครับเนี่ย เนื้อผงนะ ผมก็ยังแปลกใจพี่น้องครับโหเนื้อกันกลางเลยดีมากเลยดูดิ นี่ครับดูเลยครับความเก่านะพี่น้องเก่านะ ผมเชื่อได้ว่าผมยังไม่เกิดอ่ะดูได้นะครับเนี่ย นี่เก่าๆเลยเนื้อผงพี่น้องครับไม่ใช่ว่า เพิ่งทำอะไรประมาณนั้นพี่น้องครับดูดิครับ พิเศษนะครับสร้างเขื่อนที่ไหนก็ไม่รู้นะครับนี่ครับ2494นะครับ นี่ ดูเลยครับเนื้อโอ้โหเก่าๆเลย นะครับ สวยจัดเลยนะครับ ได้มาจาก คนอยุธยาพี่น้องครับนะเก่ามากนะครับเนี่ยครับ จัมโบ้เลยนะครับ นะครับสุดยอดนะ ผมบอกเลยครับเนื้อผงเก่ามากอะ ดู นี่ดูดิ แห้งขัดใจพี่น้องครับ ผมแปลกใจอยู่ไม้เนี่ยเข้าไปเข้ายังไงอะไรยังไงก็ เนาะ ฝีมือนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นเนื้อผงพี่น้องครับ ชิ้นละ800นะครับสมเด็จ อันนี้วัดเกศไชโยทั้งคู่เลยนะครับ แล้วมาดูที่ได้มาเนี่ยพี่น้องครับนะ ที่ได้มานะครับเนี่ยครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ธรรมดาพี่น้องครับนะ ต่อไปครับเบอร์หนึ่งนะครับปิดบอกเบอร์มาวันชัยเบอร์หนึ่งเว้ยนะครับได้ นะครับถ้ายังอยู่นะครับ ถ้าไม่อยู่ก็แล้วไปนะครับ อันนี้พี่น้องครับเก่านะดูเดี๋ยวดูเนื้อหาพร้อมๆกันเลยครับ ดูเนื้อหาพร้อมๆกันดูดิ นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับนี่ฮะเป็นพิมพ์ปกโพพี่น้องครับเนื้อ ขาวอมเหลืองเลยขาวอมเหลืองพี่น้องครับดูสิครับ เป็นพิมพ์ปกโพพี่น้องครับ ได้จากคนอยุธยาพี่น้องครับถือว่าเมืองเก่าเหมือนกันนะดูดิครับมวลสารดีเลยนะ ดูดิ นะครับเนื้อหาดีจัดนะครับดูนะครับ นะครับ เอาไปครับ500 บาทพี่น้องครับองค์ละ500 บาทนะครับต่อไปนะครับเป็นพิมพ์ นักเลงโตพี่น้องครับหรือว่าพิมพ์แขนตุ่มนะครับได้เก่าๆมาเลยนะครับ ดูครับนี่ครับเห็นไหม มวลสารดีๆพี่น้องครับ เก่านะครับดูนักเลงโตตรงนี้นะครับนะ วัดเกศโยนะครับดูพี่น้องครับ ผมถือว่า เก่าที่สุดที่ผมเคยพบมาก็ได้นะเนื้อหาจัดเลยนะครับแบบนี้นะครับมวลสารดีครับ นะครับ เอาไป500ครับต่อไปพี่น้องครับนี่ได้มาจากบ้านเดียวกันแล้วครับ ดูเลยครับเป็นพิมพ์ใหญ่พี่น้องครับโหเนื้อนี่ผมอยากจะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆดีกว่านะครับซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับ นี่ ดูเนื้อพี่น้องครับนะ สูงสูงต่ำต่ำยับยับหยด ใจผมอะผมอยากจะแกะใส่กรอบใหม่ใส่กรอบแบบนี้นะครับแต่ผมก็ไม่กล้านะครับผมกลัวชำรุดเสียหายอะไรมันก็จะเข้าเนื้อนะครับ นี่ครับ อันไหนที่ผมเอาเข้าได้ผมก็จะเอาเข้ากรอบให้ใหม่ๆสวยๆนะครับนี่ แบบนี้เลยครับนะ ไม่กล้าแกะนะฮะดูลูกยางลูกยางยุ่ยแล้วนะครับนะดูดิ คราบกุคราบชลาเก่าๆเลยนะ ภาพวันนี้ถือว่าใครพลาดนี่นั่งร้องไห้เลยนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังพี่น้องครับคมชัดลึกครับเนี่ยดูเลย สวยจัดเลยนะครับ นะครับ เอาไปครับเบอร์3ครับ500 บาทครับต่อไปนะครับเป็นเนื้อไพลดำพี่น้องครับเป็นพิมพ์ ฐานแซม <coughs> ดูนะครับดูดิครับ คาบเป็นซ้ายขึ้นเต็มเลยเกตทะลุซุ้มพี่น้องครับพิมพ์ฐานแซมนะ บางมากนะครับดูดิครับ บางๆเลยพี่น้องครับ สวยจัดเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ เบอร์4ครับต่อไปพี่น้องครับบางๆอย่างเหมือนกันครับบางมาก สมเด็จบางนางพญาหนานะครับเป็นพระลงทองล่องชาตินะ ลงทองมาพี่น้องครับดูสิครับทองเก่าๆเลยนะ เนื้ออย่างก็เนื้อเลือดหมูอะไรประมาณนี้ครับนะแดงเหมือนก็แดงกวนอูดูคราบกรุเลย นะครับผมดูเอกลักษณ์แล้วโอ้โหดูมันเก่านะครับดูนะครับคราบทองเก่าๆพี่น้องครับหนาๆเลยเห็นไหม สวยจัดประหลัดบอกเลยครับแบบนี้นะครับดูซุ้มดิ สวยพี่น้องครับวิจิตรศิลป์งามตาเลยนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดละกลาง นะครับ เอาไปครับ500ครับเบอร์5นะครับต่อไปเบอร์6นะครับ โอ้โหองค์นี้เหมาะสำหรับคนวันศุกร์เว้ยสีฟ้าด้วยพี่น้องครับเหมือนกับโกเดย์ ดูมาดูคราบกรุคราบชลาพี่น้องครับดูคราบแห่งความเก่า แบบนี้เลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เก่านะครับไม่ใช่ใหม่นะครับเห็นไหม สวยจัดเลยครับแบบนี้นะครับ สุดยอดนะพี่น้องนะดูดิครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พี่น้องครับหรือว่าพิมพ์เส้นได้วะ <laughs> เดี๋ยวครับดูก่อนนะครับเหมือนพิมพ์เส้นได้วะ อันนั้นก็เหมือนกันวะดูซุ้มดูอะไรน่าเหมือนพิมพ์เส้นได้วะเนาะ เพิ่งสังเกตนะน่ะเอา500ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะเบอร์5เนี่ยอย่างก็พิมพ์เส้นได้เป๊ะเลยวะ ได้ก็ได้วะเบอร์5นะครับ ต่อไปพี่น้องครับเบอร์7นะครับเบอร์7นะครับปิดบอกเบอร์มา ดูเนื้อดิครับขุ่นเลยนะครับขุ่นควัก อกตลอดองค์นี้นะครับพี่น้องครับ มันเจ๋งตรงที่ว่าดอกจันทองนะพี่น้องครับดูดิ ดอกจันสีทองทองเนี่ยเขาเรียกดอกจันฝังมาในเนื้อพี่น้องครับเนื้อขาวอมเหลืองอะ มันทำไมอย่างงี้ครับผมก็เพิ่งเจอเนี่ยครับเนี่ยดูเนื้อดิ แกร่งครับแต่ดูหนึบพี่น้องครับสวยจัดประหลัดบอกเลยนะ ถ้าอย่างนี้นะ เชื่อหนมกินได้เลยนะครับสวยจัดอกตลอดองค์นี้นะครับฐาน6ฐาน7ชั้น ฐาน6ชั้น <laughs> นะครับเอาไป500 บาทครับ ต้องนับก่อนนะครับเพื่อเป็นการที่จะไม่หน้าแตกนะครับบางทีนับไปเข้าไป9ก็มีนะครับบางที7นะครับอาจารย์สวนมาเหมือนกันองค์นี้พี่น้องครับสุดยอดของความเก่าเลย นะครับถ้าไม่เก่าไม่ต้องเอาไป เดี๋ยวท่านจะรู้ครับนะ ดูพี่น้องครับดูดิ ลักแห้งๆแล้วเบามากนะครับผมอยากจะ ทำไงจะให้ดูว่าหลังกลับหมากนี่พี่น้องครับนะ แห้งขาดใจนะครับเบาหวิวเลยพี่น้องครับนะ นี่ครับดูคราบกุเลย เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับมัน เป็นพิมพ์ใหญ่พี่น้องพิมพ์ใหญ่นะ ดูเลยครับเกศทะลุซุ้มนะโอ้สวยมากอ่ะผมดูแล้วแห้งๆขาดใจเลยเห็นไหม พื้นผิวพี่น้องครับ คมชัดลึกสวยจริงพี่น้องครับเนี่ย นะครับดูดิ แห้งกระแดะกระแด้งเลยเบาอยู่พี่น้องครับ เบามากนะครับ สวยจริงอะสง่างามเลยพี่น้ององค์นี้นะ เอาไปครับเบอร์8นะครับ500 บาทนะครับต่อไปพี่น้องครับเป็นนั้นนะครับ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีเป็นจัมโบ้เนื้อผงเกสรพี่น้องครับเนื้อผงเกสรนะ ฝังตะกรุดเงินมา1 เม็ดพี่น้องครับเนื้อผงเกสรดูดิ นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่า ดูพระหัตถ์ท่านเนี่ยครบทุกนิ้วพี่น้องครับนะครับดูดิ ฝังตะกรุดเงินพี่น้องครับเป็นพิมพ์จัมโบ้นะ หลวงปู่โต๊ะครับวัดประดู่ชิมพีพี่น้องครับ เนื้อผงเกสรครับ สุดยอดเลย ได้มาองค์เดียวนะครับเอาไปครับ500ครับไม่ต้องสนใจ ต่อไปพี่น้องครับ องค์นี้นะครับเป็นกิ่งจบล้อเก่ากึก เก่าจัดประหลัดบอกนี่ดูดิ นะครับดูเนื้อเลยครับ ถ้าว่าใหม่นี่ผมเถียงใจขาดเลยขาดใจดิ้นเห็นไหม ดูเนื้อเดี๋ยวดูคราบกูเลยเห็นไหม เก่ากึกนะครับกิ่งจบล้อองค์นี้นะครับดูนะครับจปลพี่น้องครับเนื้อได้แล้วผมไม่สนใจดูอุดกิ่งข้างเนี่ย ไม่ใช่กิ่งยุคใหม่แน่นอนพี่น้องครับอย่างน้อยก็รัชวงศ์หมิงเนี่ยเห็นไหม กิ่งจปลพี่น้องครับสวยจัดเลยเนี่ยกิจ โอ้โหกิ่งดังกลางวานเลยนะครับ สวยนะครับ เอาไป500ครับต่อไปพี่น้องครับเบอร์11นะ นี่แกมี2องค์นะผมขอแบ่งมาองค์นึง หลวงพ่อเต๋วัดคงทองพี่น้องครับสุดยอดอ่ะดูดิ ดูดิ ดูตี้นะครับนี่แบบนี้เลยพี่น้องครับเขามี2องค์ผมขอมาองค์ หลวงพ่อเต๋วัดคงทองพี่น้องครับดูนะครับ เนื้ออย่างเก่าเลยเก่ากึก เห็นไหม นะครับ นางกวักหลวงพ่อเต๋วัด กุมารกวักนะครับหลวงพ่อเต๋วัดคงทองพี่น้องครับนะเอาไป500ครับ ต่อไปพี่น้องครับ องค์นี้นะพี่น้องครับโอ้โห นะครับ เขาบอก เก็บไว้นานแล้วนะครับเพิ่งไปเปลี่ยนมานะครับเลี่ยมเก่าแตก นะครับนี่ไปเปลี่ยนเลี่ยมใหม่หนาเป็นศอกเลยนะครับ หลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อกันนี่พี่น้องครับดูดิ ถ้าไม่เนื้อเงินก็เนื้ออัปปาก้าพี่น้องครับ2469นะครับดูดิครับดูหน้าตานะครับดูเหรียญนะครับ พื้นผิวเหรียญ เต่งตึงพี่น้องครับไม่เหี่ยวย่นไม่บวมไม่เบลอ สุดยอดนะครับ ดูนะครับนี่ครับ ด้านหลังเนี่ย ดูไกลเลยครับพี่น้องครับเหมือนท้องกระทะนะครับหว่ำๆลงไปหน่อย แบบนี้เลยครับแล้วยันคมชัดลึกทุกเม็ดเด็ดสารตี เห็นไหม เดิมๆเลยครับพี่น้องครับไม่เนื้อเงินก็อัลปาก้าแค่นั้นแหละ ดูพื้นเหรียญเนี่ยไม่บวมไม่เบลอพี่น้องครับนะ จบนะครับดูไข่ปลาแต่ไม่ล้มสักเม็ดนะครับ เอาไป500ครับ นะครับต่อไปพี่น้องครับ นี่ได้มาจากอยุธยาเหมือนกันพี่น้องครับขุนแผนเคลือบนะ ขุนแผนเคลือบยังเก่าเลยพี่น้องครับเนื้อผงนะ ดูด้านหลังก่อนเลยเนี่ยผมชอบดูตรงนี้ดูคราบกูเลย เห็นไหม เนื้อผงพี่น้องครับเนี่ยธรรมชาติมากๆนะครับนะ นี่ครับดูคราบกูเลย นะครับเหมือนเป็นรอยนิ้วมือพี่น้องครับนะครับ ดูนะครับด้านหน้าพี่น้องครับดูคราบกุเลย นี่ฮะได้อยุธยาพี่น้องครับบ้านกลางหรือเปล่าเว้ย ผมก็ดูไม่เป็นนะครับคุณแผนนะรู้ได้ว่าเก่าไม่เก่าแค่นั้นเองนะครับนะ โอ้กรอบเงินด้วยวะเนี่ยถ้ากรอบเงินก็ถือว่า ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชัยขอให้เฮงๆแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับเอาไว้500ครับเบอร์13นะครับต่อไปเป็นเบอร์14ครับ องค์นี้ถ้าบอกว่าไม่เก่าเนี่ยโอ้โหนะครับไม่ได้แล้วนะครับเป็นแซยิดพี่น้องครับหลวงปู่ลำพูนะ มาดูเนื้อหากันนะครับดูด้วยครับพระคนแก่ไม่เหมือนพระหนุ่มๆนะดูดิ ดูเนื้อหาพี่น้องครับเหี่ยวย่นแล้วม้วนสารเห็นไหม ที่เป็นจุดดำๆดำๆดำๆอย่างขี้แมงวันเนี่ยนะ นี่ดูข้อศอกเลยเห็นไหมเป็นตุ่ม สวยพี่น้องครับโค้งหักศอกสวยงามดูคราบกุดิ นี่ฮะมันต้องมีจุดไปแบบนี้นะครับนะ แล้วดูคราบกุข้างหลังพี่น้องครับเนื้อพื้นผิวนะ ดูพื้นผิวนะครับนี่ฮะ มันต้องแบบนี้นะพี่น้องนะเดี๋ยวจะหาว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ต้องให้เห็นชัดเด่นชัดเลยพี่น้องครับนะ เอาไปครับ500 บาทหลวงปู่ลำพูพี่น้องครับต่อไปนะครับเป็นพิมพ์แหวกม่านวะเอ๊ะหน้าจอมันเลอะซะหน่อยเนี่ย ของมันเก่าพี่น้องครับแหวกม่านนะแหวกม่านนะเก่าถึงยุค พิมพ์แหวกม่านพี่น้องครับดูดิ ดูนะครับดูคราบกุจับเต็ม แหวกม่านเก่าถึงยุคนะครับอย่างน้อยก็2411แหละดูดิ คราบกงคราบกุคราบชลาพี่น้องครับ สุดยอดนะครับแต่ละองค์ที่ผมบอกได้เลยนะครับไม่ผิดหวังอะ เชื่อขนมที่ได้นะครับพิมพ์แหวกม่านนะครับเบอร์15ครับเอาไป ต่อไปพี่น้องครับ <coughs> เอ๊อะไรดีวะ หลวงพ่อปานมาเว้ยเนี่ย <coughs> หลวงพ่อปานขี่เม่นเงี้ย <laughs> นะครับโอ้โห ไม่อยากจะพูดพี่น้องครับดูนะครับดูเนื้อหาดิเนื้อผงอะนะครับเนื้อผงคุกเอ้ยเนื้อผง ถ้าไม่เนื้อผงก็เนื้อผงเกสรประมาณนี้นะครับเนื้อคล้ายๆผงเกสรเหมือนกับหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันพี่น้องครับดูดิ นะครับหลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับเอาไป500ครับ นะครับเก่า นะครับเอาไป500ครับนะ ต่อไปพี่น้องครับเป็นสมเด็จนะครับเบอร์17นะเบอร์17นะดูนะครับ เป็นพระลงชาติโอ้โหเนื้อแห้งขัดใจ ขัดใจขัดดิ้นเลยพี่น้องครับดูได้เป็นพิมพ์ใหญ่เด้อ เห็นไหม เนื้อแห้งแกะนะครับ นี่ เห็นไหมเป็นพระลงชาติมาพี่น้องครับโอ้โหเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเงี้ยๆเลยนะครับสวยจัดดูดิ คมชัดลึกอ่ะ ได้ใจเลยเก่า นะครับ นี่ดูชาติเก่าๆแล้วไม่ใช่ชาติใหม่เด้อ เห็นไหม ดูมวลสารนี่แม่แลบออกมาพี่น้องครับสวยจัดเลยนะครับ เอาไป500ครับไม่ต้องฟังเสียงพี่น้องก็ปิดคำเดียวสั้นๆนะวันใช้ปิดให้นะครับวันใช้ปิดให้เลยผมไม่สนใจนะครับต่อไปเบอร์18ครับ นี่ก็เก่านะครับดูนะครับ เก่าจริงๆพี่น้องครับดูดิครับ เหมือนกับ เกศทะลุซุ้มนะ เหมือนกับลงชาติมาแต่ว่าผมว่าไม่ใช่ครับเห็นไหม เหมือนลักยางนาพี่น้องครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะ เห็นไหม สวยจริงๆพี่น้องเก่าได้ใจเห็นไหมนี่ฮะลงชาติดำมาด้านหลังนะแล้วลงทองมาอย่างเงี้ยนะครับเหมือนพระสองครองอะไรประมาณนี้พี่น้องครับนะสวยจัดเลยเก่าจัดดูเอาเถอะซูมดูเอาเลยเนี่ยเห็นไหม นะครับ เอาไป500ครับไม่ต้องฟังเสียงนะครับปิดคำเดียวสั้นๆนะครับผมปิดให้เลย ส่งให้ทุกท่านนะครับ ต่อไปเบอร์19นะครับนี่ครับเกตจดซุ้มเดี๋ยวมาดูเนื้อหากันพระลงชาติมา ดูที่ชาตินะชาติเก่าๆพี่น้องครับเห็นไหม ชาติเก่าๆเลยพี่น้องครับแล้วดูแคนไซดิ คราบน้ำเต้าหู้ดิดูคราบกรุดิเกตจดซุ้มดูดิเนื้อขาวอมเหลืองพี่น้องครับดูที่ชาติเห็นไหม สวยจัดเลยพิมพ์ใหญ่พี่น้องครับต้องทรงนี้นะครับสมเด็จจันโต เห็นไหม เนื้อหาครับจัดเลย ดูเนื้อหานะครับไม่ต้องมาฟังผมพูดอะดูเอาเลยหลังกาบหมากด้วยนะพี่น้อง นะครับน้อยนะพี่น้องครับหลังกาบหมากจะได้เก่าๆลงชาติเก่าๆมาแบบนี้นะครับ น้อยจัดนะครับ เอาไป500ครับไม่ต้องฟังเสียงนะครับต่อไปนะพี่น้องครับ อันนี้ครับอันนี้มีปัญหาแหละ อันนี้เป็นเนื้อผงยาพี่น้องครับ นะครับเป็น นะครับ หลวงปู่บุญหรือเปล่าเว้ย นะครับบางทีเขาก็บอกมานะครับผมก็ไม่รู้นะครับดูดิ เนี่ยอักขระคมชัดพี่น้องครับหลวงปู่บุญหรือเปล่านะผมเดาๆนะ เนื้อผงยาพี่น้องครับเนื้อเก่ากึก เก่าจริงๆดูดิเนื้อดูเนื้อดิเนื้อผงยาพี่น้องครับนี่ นะครับเก่าจริงแล้วข้างหลังเนี่ยอุ้ยนะครับ เห็นไหม มียันคมๆเนี่ยยันหลวงปู่บุญหรือเปล่าพี่ บางทีเขาก็บอกมานะครับแต่ลืม เนี่ยท่านดูเหอะนะครับดูดิ เนื้อผงยานะครับพี่น้องครับ เอาไป500ครับ ต่อไปนะครับมี2องค์ นะครับอันเนี้ยนะครับ เขาบอกผมมาผมก็จำไม่ที เป็นอุปคตนะครับ วัดสิงห์อะทั้งเหนือนะครับเนี่ยอุปคตพี่น้องครับเก่ากึกเลี่ยมเก่าดูดิ หนาตึ๊บนะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมสีดูเนี่ยแบบนี้เลี่ยมเก่าเลยนะครับ อุปคตวัดสิงห์อะน่าจะใช่ครับ นะครับ อุปคตวัดสิงห์ นะครับ พระอุปคตวัดสิงห์ ใช่ครับพี่น้องครับนะไม่ผิดอ่ะ ไม่ผิดเลยนะครับไม่ผิดเลยถ้าแบบนี้นะครับเนื้อทองเหลืองนะ ไม่ผิดครับแบบนี้นะครับนี่ฮะปี2510วัดพระสิงห์วัดพระสิงห์นะครับ <laughs> วัดสิงห์เดินนะวันชัยเฮ้ยมึงนี่เนาะไอ้หาเนี่ยนะครับอุปคตนะครับวัดพระสิงห์พี่น้องครับ นะครับดูดิครับ ชัดเจนนะพี่น้องนะ อุปคตครับวัดพระสิงห์นะครับเก่า นะครับ นี่ครับดูที่น้องพี่น้องครับดูเนื้อเหลืองขึ้นเลยนะครับ ดูเก่าๆพี่น้องครับปี2512นะครับ อุปคตวัดพระสิงห์พี่น้องครับนะ เอาไป500ครับ นะครับต่อไปพี่น้องครับ นี่ พระอะไรว่าลพบุรีเขาก็บอกมาหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ไม่ลพบุรีกับอยุธยาแล้วจำไม่ได้เนี่ย เก่ากึกนะครับเนี่ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยปางประธานพรวะเว้ย หรือยังไงวะเนี่ยผมก็ลืมไปแล้วนะครับลืมวะ เขาบอกมานะครับเอาไป500เหมือนกันเนี่ยเก่ากึกพี่น้องครับพระกู่ นี่ จะดูเหอะนะครับเก่าไม่เก่าดูตาโตๆพี่น้องจมูกโตๆปากใหญ่ๆไหมมือใหญ่ๆเห็นไหม ดูตรงนี้นะ เอาไป500ครับต่อไปพี่น้องครับ เป็นสมเด็จโตนะครับหลวงปู่นาคสร้างถวายเนื้ออย่างเนื้อนวะพี่น้องครับปี2500นะ นี่ครับปี2500ครับพี่น้องชัดเจนนะ มีครับนะค้นหาดูได้เลยครับเป็นหลวงปู่นาคสร้างถวายสมเด็จโต ปี2500นี่ผมไม่เกิดนะ ผมยังไม่เกิดเนื้ออย่างก็เนื้อสำริดเห็นไหม เนื้อดีจัดนะครับเอาไป500ครับ เป็นรูปหล่อพี่น้องครับ ต่อไปเบอร์23นะครับเบอร์23นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จวังหน้าพี่น้องครับเก่าถึงเทือก อย่างน้อยก็2411พี่น้องครับแตกลายงาแซะเลยว่าแตกลายชามสังกะโลกเลย ดูนะครับประดับเพชรประดับพลอยเนี่ยเห็นไหม นะครับ ประมาณ2411แล้วครับถ้าเป็นวังหน้าเห็นไหม คาบกุคาบชลาคาบมวลสารโอเค3ผ่านแบบนี้นะครับ เอาไป500ครับต่อไปพี่น้องครับเป็นหยกนะหนามากหนาตึ๊บเลยครับพี่น้องครับใส่กรอบจะไม่ได้เลย นะครับนี่ครับเป็นเนื้อหยกนะครับหยกหนามากนะครับเป็นหยกแก้วหยกอะไรประมาณนี้ดูนะครับปี2411เนี่ยครับ เห็นไหม นี่ครับ ปี2411พี่น้องครับลงรักมาครับพี่น้องครับเอาไป500ครับ นะครับมี2สีนะครับมีคนสั่งผมมาเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้นะ ต้องมาเอาที่นี่นะครับต้องมาแย่งกันตรงนี้นะครับได้กันตรงนี้นะครับนี่ครับ เป็นเนื้อหยกพี่น้องครับหนาตึ๊บเหมือนกันเห็นไหม ปี2411นะครับปั๊มมาชัดเจนตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับขัวโตนะครับปี2411พี่น้องครับด้านหลังก็เป็นเนื้อหยกแบบนี้แหละครับ นะครับ เอาไป500ครับต่อไปพี่น้องครับ เป็นเบอร์26นะครับเป็นเบอร์26นะครับอันนี้นะครับผมก็เป็นว่าเป็นบางหน้านะครับจะใช่ป่ะไม่รู้นะครับ ดูคาบกุพี่น้องครับนะ ติดเต็มนะครับ นะครับ สุดยอด ด้านหลังครับเนี่ยครับ เก่าพี่น้องครับเหมาะสำหรับคนวันศุกร์ว่ะ มีมา2องค์พี่น้องครับเนี่ยฮะ ได้มา2องค์ เก่าถึงเทือกพี่น้องครับดูทองดิ นึกว่าทองจริง นะครับเอาไป500ครับต่อไปนะครับมี2องค์นะครับเป็นหลวงพ่อโสธรพี่น้องครับ อันนี้นะครับเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับปี2519นะ2519พี่น้องครับนี่ครับ เห็นไหมหลวงพ่อโสธรนะครับเนี่ยกระไหลทองพี่น้องครับ เอาไป500ครับโอ้สวยพี่น้องครับเก่านะ2519ไม่ธรรมดานะครับเอาไป500ครับ ต่อไปพี่น้องครับหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับหลังยันนะครับไม่รู้ที่ครับเป็นเนื้อว่าน นี่ครับ ผมไม่ทราบที่นะ แต่หลังเป็นหลังยันนะพี่น้องครับดูฮะมีดาวด้วยเห็นไหม เอาไป500ครับผมไม่รู้ที่นะครับต่อไปพี่น้องครับเป็นเบอร์28 องค์นี้นะครับขอแบ่งแกมานะครับเมื่อวานมีองค์แย่งกัน นะครับ นี่ครับเนื้อดินพี่น้องครับ อะไรวะ ผงสุพรรณนะครับมาแบบนี้เลยครับนะ ผมยังไม่ได้แกะชมเลยว่าเป็นยังไงพี่น้องครับแต่ดูแล้วเป็นเนื้อดินโบราณแล้วเนี่ยดูเก่าจัดเลยไหม นะครับเก่านะ ครับ เอาไป500ครับไม่ต้องฟังเสียงพี่น้องครับต่อไปเบอร์29นะครับเป็น หลวงปู่บุญพี่น้องครับเนื้อเมฆพัดพี่น้องครับดูดิครับ หลวงปู่บุญหรือเปล่าเนี่ยครับเนี่ยสังกัจจายนะครับ ผมก็ว่าเป็นสังกัจจายหลวงปู่บุญพี่น้องครับเก่าจัดเนื้อเมฆพัดนะครับนี่ครับ อยู่ในกรอบเงินหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับไม่สนใจนะครับนี่ครับ เอาไป500ครับต่อไปพี่น้องครับเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับเป็นอันนั้นครับ หลวงพ่อโสธรนะครับเป็น ประจำตระกูลอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับแบบนี้นะครับเป็นเนื้อเงินนะ เป็นเนื้อเงินครับดูครับเลยครับ นะครับ เอาไป500ครับ ยกเว้นองค์นี้นะครับ กับ2องค์สุดท้ายพี่น้องครับนะเป็น2องค์สุดท้ายนะครับเป็นสมเด็จโตพี่น้องครับวัดระฆังนะครับนี่ครับแตกลายงาแซะเลยนะครับนี่ครับ นะครับสมเด็จโตนะครับเกศบัวตูม วัดระฆังพี่น้องครับกรอบเงินนะครับเอาไป800นะครับ ไป800นะครับต่อไปพี่น้องครับปิดตาองค์นี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับ สุดยอด นี่ครับผมไม่ทราบที่นะ ผมไม่ทราบที่นะครับแต่เนื้อหานี่จัดนะครับ จะเป็นเนื้อผงใบลานหรือเนื้อดินก็ไม่รู้นะครับแบบนี้นะครับเก่าจัดนะครับ นี่ครับ ดูนะครับอยู่ในกรอบเงินครับ แบ่งปันกันมานะพี่น้องนะ แบ่งปันกันมานะครับ ผมขอ800พี่น้องครับ800คู่นี้นะครับ สุดท้ายเลยครับนะ นี่ครับ แล้วก็เป็นไอ้มีดนะครับ มีด <coughs> หลวงพ่อกวยนะครับ เอาไป800นะครับ มีดขุดว่านนะครับ แล้วก็เป็นหลวงพ่อเดิมพี่น้องครับ เป็นไอ้ด้ามกระดูกปอกกระดูกนะครับนี่ครับ เอาไป800นะครับ นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ วันนี้บ้านสมเด็จพ่อพี่น้องครับ ด้วยความเคารพทุกท่านนะครับเป็นวันอังคารแหละนะครับหลายท่านก็ทำงานกันอยู่นะครับ ผมก็ลงให้บ่ายๆซะหน่อยนะครับเผื่อท่านได้เลิกงานมานั่งดูกันนะครับ อย่างสบายใจนะครับ ปิดตรงไหนก็บอกเบอร์มานะครับ โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0972965964 เบอร์โทรเบอร์ 097 ID ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้เลยครับนะนี่ครับ 0972965964 ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้บ้านสมเด็จขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ